หัวหน้าดอยครับขอพาท่านพบกับพระเอกเสียงเด็ดธเนศเสียงทอง
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวมองมิตรมองเหมือน หมูหมา
จริงเนาะ
เมื่อไม่มีขาดมิตรมุ่งมองมา
อย่างนั้นเลย
มอดมวยหมูหมา ไม่มามอง
มอม้าหมดเลยแม่แหม อะไรก็มอไปหมด ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจธเนศสักครั้งได้ไหมครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ลิเกอาวุโสโอเคครับโอเคฮะ ธเนศ
จริงหรือไม่จริง
ชา
ถ้าจริง ชายหญิงควรจำแก่แล้วมีกรรม
นั่นสิ
อ้าวแก่ซะแล้ว
ขาดคนคำรองรำไม่คล่อง
เรื่องจริงด้วย
ทำไมต้องแก่ด้วยเนาะ
แก่แล้วทำไม
นั่นน่ะสิ
คนดู เขาไม่ อยากมอ
เขาก็จะมองคนหนุ่มมันเนาะ
ง ป่วยแล้วทำไม
โอ้โหป่วยด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
ลูกเมียก็ไม่อยากมอง
ไม่มองเลยแก้ว
อย่างนี้ พี่น้องธเนศเสียงทอง ก็ต้อง พึ่งท่าน
ต้องพึ่งท่านแล้วแหละครับอนุรักษ์กันไว้
ครับผม
ลิเกฝีมือครับ
ใช่แล้วครับนี่นะครับลิเกแก่แต่เก่านะครับ
ครับผม
ผมไม่แก่แต่เป็นเก่าครับ
อ้าวมึงเลิกกินไก่ซะเลยฮะสัตว์ปีกก็ห้ามกินยกเว้นเครื่องบินพอจะกินได้
มันเกี่ยวกันไง
มันมีปีกเหมือนกัน
ปีกลายก็มี ปีนี้ก็มา พูดถึงปีหน้าไม่แน่
อ้าว
อ้าวพ่อ
ทำไมร้องอย่างนั้นน่ะ
ทำไมร้องอย่างนั้นล่ะนะ
ร้องมันสั่งลาเนาะ
แต่ว่าไปนะแม่
ทำไมอ่ะ
รุ่นเนี้ยตายก็ดีนะ
เอาจริงยังไงของมึงเนี่ย
จะได้มาอยู่เป็นภาระของลูกหลานนะเซ
นะดูพูดแหมมึงพูดอย่างมึงจะไม่แก่เนาะทุกคนต้องแก่อยู่แล้ว
จิบหายกูยิ่งป่วยอยู่
ไปย้ำซ้ำเขาเติมเขาอีก
โอ้ยยิ่งแช่งยิ่งอายุยืด
เดี๋ยวเขาก็
ห่วง
น้อยใจตายซะนี่ทำไง
ปีกลายก็มี ปีนี้ แล้วก็มาพูดถึงปีหน้า แล้วไม่แน่
ยัง
นี่ถ้าผมไม่ได้มาก็ตายหากันละแม
โอ้โห
เห็นไห่มล่ะ
มันเริ่มท้อแท้ครับท่าน
นั่นนะท้ออีกแล้ว
ธเนศมาผ่านมาบ้านบึงพระ วินัยสินะ งานนี้
ครับผม
ถูกแล้วเฮียวินัย
สละต้นทุ
เจ้าภาพ
นทำบุญ มที่เจเล็กก็ไม่ตระหนี่เลยนาน
โอ้โหสองท่านสุดยอดเลย
เจงงานญาติ จัดงานใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์จงได้ช่วยดล
จ้า
ทำบุญ ถวายให้หายกังวล น้ำใจไหลล้นลูกหลาน
ใช่แล้วครับ
ครับ
ชื่อกำนันดามน้ำใจดี จะไปหาเมียพี่การดา
รีบไปหาเมีย
ร้องแล้วเข้าฉาก ไม่ทักไม่ช้า มือตีนเริ่มช้าแล้วทัน
เอาแล้ว
อ้าวเป็นไรนะพ่ออย่าเพิ่งเป็นไรนะ
ทำไมล่ะ
ไอ้พวกข้างในเกียมออกซิเจนด้วย
อะไรเหรอ โอ้โหตายแล้ว
ไม่ไหวแล้วทะเนศอะ
เดี๋ยวจะ
มันได้เวลากดไหลย้อนหรือไงวะเนี่ย
ทนหน่อยทนหน่อย
ต้องกินยาตามเวลาหมอสั่งซะแล้ว
ร้องเข้าฉากไม่ชักไม่ช้า
กังวลแล้ว
มือตีนเริ่มช้า แล้วทัน
เลือดเริ่มไม่เดินแล้ว
เล่นให้ทันใจ ต้องไว้จักจา
ค่ายาก่อนแล้ว
เรียบรางวัลมาแล้ว
ขอบคุณรางวัลจาก
โอ้โห
เวียงจันทร์
ขอบคุณนะครับ
อ๋อรู้ใจเหลือเกิน
โอ้ขอบคุณพระจูนหัว
ผมรับแทนนะครับ
ความหลังจำเริญขอ
รับราง
ขอบคุณนะครับรางวัลนะครับ
ให้รวยขอให้รวย
ครับผม
ใครจะให้ก็รีบให้เลยนะครับ
ทำไมเหรอ
เผื่อวันเผาไม่ได้ไปนะ
โอ้โหไอ้ฮาพูดเหมือนแช่งเขาไอ้
อาจารย์ตนอเขาฝากมาให้แล้วเขาฝากมาบอกว่า
ยังไงวะเนี่ย เขาว่าไง
เป็นเจ้าภาพสวดหลบแรก
ฮะมึงไม่ใช่แช่งเขาอีก
ไปรีบไป
ไอ้บ้าคนก็ยิ่งจะตายอยู่ก็แช่งเดี๋ยวเขาก็ตายจริงๆหรอกยังไม่ตายแม่ว่าจะอยู่ถึงตรุษจีนนะธเนศแต่ตอนนี้ป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับไม่ว่ากันเนาะลิเกดีมีคุณภาพก็ต้องอนุ